มาม่าส้มตำ อีกรอบ
เข้มบ่ ไก่ฮะ แซ่บบ่
พอดีครับ
จัดการเลยตัว
น้องไก่เหรอดูโท
ตัวก็บ่เอาติเข้าไป เอาฮะบ่
อ๋อ เอื้อยคือสิถึงครับ
อ๋อเอาเลย เมื่อคืนซุ้มข่อยก็กินเนาะ อืม บ่มีกลิ่น
อืม
สมผักแซ่บนะ
หน้าว่าเนาะ
น่าวัดบ่
หน้าวันน้อย
<laughs> สมแล้วตำหู สมแห้ง ฮะ
ครับ
สมอ่ะ
ชอบอยู่วะ
ตัวเป็นอันนั้นเป็นโตมันทั้งหมดแล้วที่มันเป็นปลาหนัง
อืม
เป็น
ตับ
เอามาตับ ให้ผัวกินไตอยู่นะมึงเป็นคนโง่ว่ะผัวว่าเออคนสิเป็นคนโง่ ก็ไผคือโง่เห็นไหม ผัวมันสลาดมันจะกินกล้องจริง
จะดีเลยจะดีนะสาวพร
บิ๊กนะกับแพรวพราวนะ เมื่อวานที่เบิ่ง เบิ่งยังไง มันก็น่าใจเยอะแบบนั้น เบ้อเบ้อ หน่อย เจ้าจะได้ไก่น้อยมือเลี้ยงบ่
บ่ ผมเห็นไก่ อั่น บักเทิกน่ะ มันสีงาม
อ๋อสีเขียว
แม่นครับ สีเขียวขาวเหลือง มันงามดี
เต๊ะเต๊ะเต๊ะอันนี้อันนี้
ไก่อยู่บ้านหลายอยู่ แต่ว่าผมมักลายมันแหมครับ มัน มัน
วันวันจันทร์ยังอันนั้นหัวหน้าตา